สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพิเศษกองทุน FTA ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ในการดำเนินโครงการนำร่องศูนย์ต้นแบบการพัฒนาถั่วเหลือง ตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์สากลและแฟร์เทรดค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะกำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ทั้งในด้านของการช่วยลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มปริมาณผลผลิต ยกระดับรายได้เกษตรกร ลดการพึ่งพาการนำเข้า และสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประเทศไทยนะคะ ซึ่งกำลังเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจในภาคเกษตรอย่างต่อเนื่องมายาวนานค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่เรานะคะจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์นะคะ ท่านเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรค่ะ ท่านฉันทานนท์วรรณเขจรนะคะ ในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารกองทุน FTA ค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์ท่านนะคะ ถึงแนวคิดเบื้องหลังของโครงการนี้ค่ะ ในความสำคัญนะคะ ต่อเศรษฐกิจการเกษตรของไทย และการขับเคลื่อนสู่ความยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ
คือจริงๆโครงการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรนะครับมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ มีขีดความสามารถในการแข่งขัน มีผลผลิตที่มากขึ้นมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบหรือแก้ไขปัญหาผลกระทบจาก การทำการเปิดตลาด FTA นะครับวันนี้ก็คือเป็นโครงการที่กองทุน FTA มีหน้าที่แล้วก็มีเป้าหมายที่จะมาดำเนินการอยู่แล้วนะครับโครงการนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่ กองทุน FTA ภายใต้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยเคยให้โครงการเรื่องของการปลูกข้าวอินทรีย์นะครับภายใต้มาตรฐาน EU NOP ซึ่งก็ได้ดำเนินการมาด้วยความราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จสามารถเป็นต้นแบบนะครับให้ผู้ปลูกข้าวอื่นๆที่ทำเรื่องอินทรีย์ได้ รับความรู้แล้วก็เรียนรู้แล้วไปดำเนินการนะครับโดยและจริงๆโครงการหลักๆก็คือการทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับซึ่งมีน้ำที่เพียงพอต่อการเพาะปลูกเป็นน้ำที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็มี การตรวจสอบน้ำนะครับมีการรับรองว่าน้ำเนี่ยเป็นน้ำอินทรีย์แล้วก็มีกระบวนการการทำเพาะปลูกนะครับที่ใช้ระบบอินทรีย์ทั้งหมดเลยนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากทั้งภาครัฐและภาคเอกชนรวมถึงมีตลาดนะครับผู้ นำเข้า ผู้รับซื้อนะครับไปจำหน่ายที่ราคาสูงกว่าการปลูกข้าวปกตินะครับ วันนี้เป็นครั้งที่2นะครับที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรโดยเฉพาะกองทุน FTA เนี่ยได้มาเยี่ยมพื้นที่นะครับ พร้อมที่จะมาตรวจสอบดูพื้นที่นะครับ แล้วก็มาพูดคุยกับกลุ่มนะครับตำบลผักไหมนะครับ ที่จะขอโครงการเพิ่มอีกหนึ่งโครงการเป็นโครงการปลูกถั่วเหลืองอินทรีย์ หลังจากปลูกข้าวเสร็จเราก็มาปลูกถั่วเหลืองต่อ ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับ ชุมชนนะครับ ให้ชาวบ้านที่ทำโครงการนี้นะครับ ก็มีความสำคัญ สำหรับกองทุนแล้วก็สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร เนื่องจากสำเร็จแล้วเรื่องข้าว วันนี้จะมาทำถั่วเหลืองต่อเนี่ยน่าจะเป็นต้นแบบให้กับ พี่น้องเกษตรกรกลุ่มอื่นๆ หรือพื้นที่อื่นๆเนี่ยได้มาเรียนรู้ศึกษานะครับว่าการทำโครงการที่ทำให้เกิดความประสบความสำเร็จและยั่งยืนแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆเนี่ยจะทำยังไง อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่กองทุน FTA ภายใต้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้มาลงพื้นที่นะครับได้มาตรวจสอบดูว่า กับความสำเร็จมันเกิดขึ้นอย่างไร ความร่วมมือเป็นยังไง แล้วก็จะสานต่อความยั่งยืน แล้วก็ทำให้โครงการมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผล แล้วก็มีความยั่งยืนยิ่งขึ้นครับ จริงผมขออนุญาตชื่นชมก่อนนะครับ กลุ่มชุมชนผักไหมนะครับทั้ง ท่านนายก อบตนะครับ ทั้ง ประธานกลุ่มเองก็ตาม แล้วก็อาจารย์ ต่างๆ รวมถึงกรมวิชาการเกษตรนะครับ แล้วก็หน่วยงานของกระทรวงเกษตรที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมกันดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวกับการผลิตข้าวอินทรีย์นะครับ ภายใต้ การดำเนินการของกลุ่มชุมชนผักไหมที่ผ่านมานะครับ ที่ก่อให้เกิดความสำเร็จนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ดี อยากให้ชุมชนแห่งนี้นะครับ ได้พยายามพัฒนาตัวเองยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อยากให้ชุมชนแห่งนี้นะครับ เป็นต้นแบบของชุมชนอื่นๆนะครับ ในการผลิตสินค้าเกษตร เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับ และสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไปถึงชุมชนอื่น แล้วก็เกษตรกรกลุ่มอื่นๆ ที่เป็นเกษตรกร ในประเทศไทยทั่วทุกภูมิภาค ไม่ใช่เฉพาะปลูกข้าว ไม่ใช่เฉพาะทำถั่วเหลืองนะครับ จะทำปศุสัตว์หรือทำประมงก็ได้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าเราวันนี้เรามีกองทุน FTA อยู่นะครับ กองทุนนี้สามารถไปช่วยนะครับในเรื่องของการสนับสนุนปัจจัยเงินทุนองค์ความรู้ต่างๆนะครับ ในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน พัฒนาตัวท่านเองนำไปสู่ความยั่งยืนของชุมชนท่านนะครับ เงินไม่ได้มีมากนะครับ แต่ว่าอยากจะให้เรียนรู้และใช้ประโยชน์จากกองทุน FTA นะครับ ซึ่งสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเองก็ตามนะครับ แล้วก็ ในส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลองสอบถามดูว่าจะเข้าถึงโครงการและติดต่อโครงการได้อย่างไรนะครับ แต่สิ่งหนึ่งก่อนที่จะมาเข้าถึงโครงการอยากให้ทุกท่านได้มีความพร้อมในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจเหมือนชุมชนผักไหมนะครับ ที่ผ่านมามีความตั้งใจจริงนะครับ มี unity ในกลุ่มนะครับ มีความ ตั้งใจที่จะพัฒนาการปฏิบัติงาน แล้วก็ไม่ฝ่าฝืนกฎนะครับ ไม่ฝ่าฝืนระเบียบที่จัดตั้งขึ้นในกลุ่มนะครับ เพื่อที่จะทำให้การดำเนินโครงการของท่านประสบความสำเร็จ ก็จะเรียนว่าวันนี้กองทุน FTA พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกรที่มีความตั้งใจ กลุ่มพี่น้องเกษตรกรที่ยังขาดปัจจัยต่างๆ ที่จะสามารถเข้าถึงกองทุนก็ติดต่อมาเราพร้อมนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ จากบทสัมภาษณ์ของท่านเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร จะเห็นได้ว่าโครงการนี้ไม่ใช่แค่การปลูกถั่วเหลือง แต่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของเกษตรกรไทย ด้วยแนวทางเกษตรอินทรีย์ที่เชื่อมโยงกับตลาดโลก ผ่านมาตรฐานสากลและแฟร์เทรด โครงการนี้ยังสะท้อนบทบาทสำคัญของกองทุน FTA ในการลดผลกระทบจากการเปิดเสรีการค้า สร้างความมั่นคงทางอาหาร และเปลี่ยนความท้าทายให้เป็นโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก โดยเฉพาะการยกระดับศักยภาพของเกษตรกรไทย ให้สามารถแข่งขันได้ทั้งในและต่างประเทศสำหรับเกษตรกรหรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่มีความสนใจ ต้องการยื่นขอรับการสนับสนุนจากกองทุน FTA สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร หรือส่วนบริหารกองทุนภาคเกษตรได้โดยตรง ค่ะ และนี่คือรายงานข่าวพิเศษจากกองทุน FTA จากอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมพบกันใหม่โอกาสหน้าจากกองทุน FTA สวัสดีค่ะ
มันทุกปีมันห่างกันทุกๆ3 เดือนก็ได้เพราะอะไรเขาจะเป็นต้นแบบของประเทศเขาก็จะมาดูน้ำเมื่อไหร่เพราะถ้ารู้เมื่อไหร่เขาก็จะหากระป๋องทุเรียนให้ดูว่านี่เห็นไหม เรามีคุณภาพชีวิตที่ภายใต้วิทยาศาสตร์รับรองไม่ใช่มีแบบ ลมปากเรามีหลักฐานอันนี้เรื่องนี้สำคัญนะอย่าทำเป็นเล่นใครโม้ว่าอินทรีย์ด้วยแต่ตัวเองกินเคมีเฮ้ยมันกินยังไงว่าข้าวกินทุกวันแต่ทำไมคุณถึงเป็นเคมี ใช่ไหมอันนี้สำคัญที่สุดที่อยากจะฝากสุดท้ายก็คืออย่างที่ผมบอกว่า ทั้ง หน้าที่ที่ต้องมีความรับผิดชอบผมที่อยู่ตรงนั้นผมฝากบอกว่าต้องทำอย่างจริงจังและมุ่งมั่นและก็ต่อเนื่องเพื่อที่จะได้เป็นต้นแบบให้กับ พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยที่จะมาดูพวกเราขอบคุณครับ